คุณผู้ชมครับ สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในรัสเซียตอนนี้ ไม่ใช่แค่การขยับกำลัง ไม่ใช่การซ้อมรบตามฤดูกาล และไม่ใช่คำขู่ทางการเมือง แบบที่เราเคยเห็นในอดีต แต่เป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงที่ลึกและใหญ่กว่านั้นมาก นี่ไม่ใช่ปฏิกิริยาชั่วคราวต่อสถานการณ์ใด สถานการณ์หนึ่ง แต่คือการปรับโครงสร้างทั้งประเทศให้เดินหน้าไปในทิศทางเดียวกันอย่างชัดเจน หลายเดือนที่ผ่านมา นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงของยุโรป เริ่มใช้คำเดียวกันมากขึ้นเรื่อยๆ คือคำว่า War Economy เศรษฐกิจเพื่อสงคราม ไม่ใช่ในเชิงทฤษฎี แต่ในเชิงปฏิบัติจริง โรงงานอุตสาหกรรมทางทหารของรัสเซียถูกเปิดเดินเครื่องต่อเนื่อง ระบบการผลิตถูกเร่ง ความสำคัญของรัฐถูกจัดเรียงใหม่โดยมี สงครามเป็นศูนย์กลาง สิ่งที่น่ากังวลคือ นี่ไม่ใช่ภาพของประเทศที่กำลังตั้งรับหรือแก้ปัญหาระยะสั้น แต่เป็นภาพของประเทศที่กำลังเตรียมตัวสำหรับเกมยาวเกมที่ต้องใช้เวลา ความอดทน และทรัพยากรจำนวนมหาศาล รัสเซียไม่ได้ทำสิ่งเหล่านี้เพราะความตื่นตระหนก แต่เพราะการคำนวณอย่างเป็นระบบ เมื่อมองจากภายนอก เราอาจเห็นเพียงข่าวการผลิตอาวุธ ข่าวโรงงาน หรือข่าวการขยับกำลัง แต่เมื่อเอาภาพทั้งหมดมาวางรวมกัน สิ่งที่ปรากฏคือการเปลี่ยนประเทศทั้งประเทศให้กลายเป็นเครื่องจักรสงครามเต็มรูปแบบ และคำถามสำคัญที่โลกกำลังเผชิญในเวลานี้ ไม่ใช่แค่ว่ารัสเซียกำลังทำอะไร แต่คือคำถามที่น่ากลัวกว่านั้นมากกว่า รัสเซียกำลังเตรียมตัวสำหรับอะไรในลำดับถัดไปกันแน่ คำว่า War Economy หรือเศรษฐกิจเพื่อสงคราม อาจฟังดูเป็นศัพท์วิชาการ แต่สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในรัสเซียเวลานี้ไม่ใช่แนวคิดบนกระดาษ หากคือการนำมาใช้จริงในระดับประเทศอย่างเต็มรูปแบบ War Economy หมายถึงการที่รัฐจัดลำดับความสำคัญใหม่ทั้งหมดของเศรษฐกิจ ทรัพยากร แรงงาน และอุตสาหกรรม โดยมีเป้าหมายเดียวคือ การรองรับสงครามระยะยาว ในกรณีของรัสเซีย สัญญานี้ชัดเจนมาก โรงงานผลิตอาวุธในหลายภูมิภาค ถูกสั่งให้เดินเครื่องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีวันหยุด การผลิตกระสุนปืนใหญ่ รถถัง จรวด และขีปนาวุธถูกเร่งในระดับที่ไม่เคยเห็นมาก่อน นี่ไม่ใช่การเพิ่มกำลังการผลิตเล็กน้อย แต่เป็นการปรับระบบอุตสาหกรรมทั้งสายให้ทำงานเพื่อการรบอย่างต่อเนื่อง รายงานจากแหล่งข่าวด้านความมั่นคงของยุโรป และการประเมินของ NATO ระบุว่า ปัจจุบัน อัตราการผลิตกระสุนปืนใหญ่ของรัสเซียสูงกว่าประเทศสมาชิก NATO รวมกัน ตัวเลขนี้สะท้อนความจริงที่น่ากังวลอย่างยิ่ง เพราะมันบอกว่าเกมสงครามในยุคนี้ไม่ได้วัดกันแค่เทคโนโลยีหรือยุทธวิธี แต่กลับไปวัดกันที่ใครผลิตได้มากกว่า ใครยิงได้นานกว่า สิ่งสำคัญคือ การผลิตในระดับนี้ไม่ได้มีลักษณะของการป้องกันตัวระยะสั้น หากรัสเซียต้องการเพียงรักษาสถานะในสนามรบ ก็ไม่จำเป็นต้องลงทุนและปรับโครงสร้างในระดับนี้ สิ่งที่เห็นกลับเป็นการสะสมอาวุธอย่างเป็นระบบ เตรียมคลังเสบียง เตรียมสายการผลิต และเตรียมแรงงานสำหรับการใช้งานต่อเนื่องเป็นปี นักวิเคราะห์ในยุโรปเริ่มเห็นตรงกันว่า รัสเซียกำลังวางรากฐานสำหรับสงครามยืดเยื้อ สงครามที่ไม่จำเป็นต้องตัดสินผลในวันเดียว แต่ใช้เวลาเป็นอาวุธ ใช้ความอึดเป็นตัวตัดสิน และใช้การผลิตเป็นหัวใจของชัยชนะ นี่คือการกลับมาของสงครามอุตสาหกรรมในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ดังนั้น War Economy ของรัสเซียจึงไม่ใช่แค่ข่าวโรงงานหรือสายพานการผลิต แต่มันคือสัญญาณว่ามอสโกกำลังคิดไกลกว่าสถานการณ์เฉพาะหน้า และกำลังเตรียมตัวสำหรับความขัดแย้งที่อาจยาวนานกว่าที่โลกเคยคาดไว้มากครับ หากมองการเคลื่อนไหวของรัสเซีย เพียงในระดับยุทธวิธี เราอาจเห็นแค่การใช้ปืนใหญ่จำนวนมาก การยิงถล่มอย่างต่อเนื่อง หรือการรุกเป็นช่วงๆ แต่หากถอยออกมาหนึ่งก้าวจะเห็นว่าทั้งหมดนี้เชื่อมโยงกันด้วยแนวคิดทางยุทธศาสตร์เดียว นั่นคือสิ่งที่นักวิเคราะห์ตะวันตกเรียกว่า attrition warfare หรือสงครามแบบการบั่นทอน ยุทธศาสตร์นี้ไม่ได้ตั้งคำถามว่า จะชนะอย่างไรให้เร็วที่สุด แต่ถามว่าใครจะทนได้นานกว่ากัน รัสเซียไม่ได้จำเป็นต้องยึดพื้นที่จำนวนมากในเวลาอันสั้น หรือสร้างชัยชนะที่ดูหวือหวาในสายตาสื่อ เป้าหมายที่แท้จริง คือการทำให้ฝ่ายตรงข้ามสูญเสียกำลังอย่างต่อเนื่อง ทั้งกำลังคน อาวุธ เศรษฐกิจ และขวัญกำลังใจ ในกรอบคิดแบบนี้ เวลาไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นอาวุธ รัสเซียยอมแลกความเร็วกับความแน่นอน ยอมใช้ทรัพยากรจำนวนมาก เพื่อสร้างแรงกดดันที่ยาวนาน จนอีกฝ่ายต้องเริ่มตั้งคำถามกับต้นทุนที่ต้องแบกรับ เมื่อสงครามยืดเยื้อขึ้น การตัดสินใจทางการเมืองจะยากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะในสังคมประชาธิปไตยที่ต้องเผชิญแรงกดดันจากประชาชนและงบประมาณ สิ่งที่น่าสนใจคือ ในสายตาของมอสโก ชัยชนะไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในสนามรบ หากยูเครน หรือผู้สนับสนุนตะวันตก ถูกบีบให้ยอมเจรจา ยอมถอย หรือยอมลดเงื่อนไข นั่นก็ถือเป็นชัยชนะในเชิงยุทธศาสตร์แล้ว แม้จะไม่มีภาพการยึดเมืองใหญ่ หรือการประกาศชัยชนะอย่างเป็นทางการ นี่คือเหตุผลที่รัสเซียลงทุนกับการผลิต การสะสมอาวุธ และการเตรียมประเทศเข้าสู่ War Economy เพราะในสงครามแบบการบั่นทอน ฝ่ายที่ยิงได้นานกว่า ผลิตได้ต่อเนื่องกว่า และอดทนได้มากกว่า จะเป็นฝ่ายที่กำหนดเงื่อนไขสุดท้าย และนั่นทำให้สงครามครั้งนี้ ไม่ใช่แค่การปะทะทางทหาร แต่เป็นการวัดพลังความอดทนของรัฐทั้งระบบครับ สิ่งที่น่ากังวลคือ หากเรามองลงไปที่แนวรบยูเครนในเวลานี้ ภาพที่ปรากฏไม่ใช่การพังทลายแบบฉับพลัน แต่เป็นความรู้สึกที่ผู้บัญชาการภาคสนามหลายคนใช้คำเดียวกันว่า ถูกบด บดด้วยจำนวน บดด้วยเวลา และบดด้วยแรงกดดันที่ไม่หยุดยั้ง แนวรับในหลายพื้นที่ยังคงยืนอยู่ได้ แต่เริ่มแตกเป็นหย่อมๆต้องถอยทีละช่วง และพื้นที่ด้วยการสูญเสียที่สะสมขึ้นทุกวัน หัวใจของแรงกดดันนี้คือ ปืนใหญ่ รายงานจากแนวหน้าระบุว่า ในบางช่วง รัสเซียสามารถยิงปืนใหญ่และจรวดได้มากกว่าฝั่งยูเครนถึง ห้าสิบ เท่า การยิงไม่ได้มุ่งเป้าเพื่อยึดพื้นที่ทันที แต่เป็นการยิงเพื่อทำลายทุกสิ่งที่ทำให้แนวรับยังคงอยู่ได้ ตั้งแต่กำลังคน ขวัญกำลังใจ ไปจนถึงเส้นทางส่งกำลังและคลังเสบียง รัสเซียใช้รูปแบบการโจมตีที่เรียบง่ายแต่โหดร้าย ปืนใหญ่ยิงถล่มอย่างต่อเนื่องทั้งกลางวันและกลางคืน โดรนถูกใช้ชี้เป้า ขีปนาวุธและกระสุนแม่นยำโจมตีจุดสำคัญเบื้องหลังแนวหน้า ผลลัพธ์คือแนวรับบางจุดของยูเครน เริ่มไม่สามารถต้านแรงกดดันได้ต่อเนื่อง แม้จะยังไม่ถึงขั้นล่มสลาย แต่ทุกการถอยหมายถึงการสูญเสียเพิ่มขึ้น ปัญหาหนักที่สุดของยูเครนในเวลานี้คือ สองวิกฤตที่เกิดพร้อมกัน หนึ่ง คือกำลังคนในแนวหน้าที่ลดลงจากความเหนื่อยล้าและการสูญเสียสะสม และสองคือการขาดแคลนอาวุธหนักและกระสุน การรบในลักษณะสงครามอุตสาหกรรมใช้กระสุนในปริมาณมหาศาล มากกว่าที่ยุโรปและ NATO คาดไว้หลายเท่า แม้ความช่วยเหลือจะยังคงถูกส่งมา แต่ก็ไม่ทันกับจังหวะการยิงในสนามรบจริง นักวิเคราะห์เตือนว่า หากแนวโน้มนี้ยังดำเนินต่อไป ยูเครนอาจถูกบีบให้เข้าสู่สภาพตั้งรับอย่างเดียว โดยไม่มีอำนาจต่อรองในเชิงยุทธศาสตร์ เพราะในสงครามที่อาวุธหนักเป็นตัวตัดสิน ฝ่ายที่ยิงได้นานกว่าย่อมเป็นฝ่ายกำหนดเกม สิ่งที่เกิดขึ้นในแนวรบยูเครนตอนนี้จึงไม่ใช่แค่การปะทะระหว่างสองกองทัพ แต่เป็นบทเรียนสำคัญของสงครามยุคใหม่ว่า ความกล้าและยุทธวิธีเพียงอย่างเดียวไม่พอ หากไม่มีคน กระสุน และการผลิตที่ต่อเนื่อง แนวรับใดๆ ก็อาจถูกบดจนแตกร้าวได้ในที่สุดครับ คุณผู้ชมครับ หากมีสิ่งหนึ่งที่ NATO ยอมรับตรงกันว่าน่ากลัวที่สุดในสงครามยุคใหม่ สิ่งนั้นคือยุทธศาสตร์ที่เรียกว่า saturation strike หรือการโจมตีแบบยิงอิ่มตัว นี่ไม่ใช่การยิงแม่นยำไม่กี่ลูก แต่คือการท่วมเป้าหมายด้วยอาวุธจำนวนมากในเวลาเดียวกัน จนระบบป้องกันไม่สามารถรับมือได้ทั้งหมด หลักการของเกมนี้เรียบง่ายแต่โหดร้าย รัสเซียใช้โดรนและขีปนาวุธจำนวนมากยิงพร้อมกัน เพื่อบังคับให้ฝ่ายตรงข้ามต้องเลือกว่าจะป้องกันอะไร และปล่อยอะไรให้หลุดรอด แม้ระบบป้องกันอากาศจะสามารถสกัดได้บางส่วน แต่เมื่อจำนวนมากพอ เป้าหมายสำคัญย่อมถูกโจมตีในที่สุด นี่คือเหตุผลที่นักวิเคราะห์มองว่า นี่คือยุทธศาสตร์ที่ป้องกันยากที่สุด โดรนในเกมนี้ไม่ได้เป็นแค่อาวุธเสริม แต่ทำหน้าที่เป็นตัวเปิดฉาก โดรนราคาถูก ถูกส่งเข้าไปก่อน เพื่อหลอกระบบเรดาร์ บังคับให้ฝ่ายป้องกันเปิดระบบ และใช้กระสุนสกัด เมื่อระบบเริ่มอ่อนแรง ขีปนาวุธที่มีความแม่นยำสูงจึงถูกยิงตามมาในระลอกถัดไป โจมตีเป้าหมายที่มีมูลค่าสูงและมีผลกระทบลึก เป้าหมายของการโจมตีไม่ได้จำกัดอยู่แค่แนวหน้า แต่พุ่งไปยังโครงสร้างหลังแนวรบ ไม่ว่าจะเป็นคลังอาวุธ เส้นทางลำเลียง ศูนย์บัญชาการ โรงไฟฟ้า หรือโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงาน เป้าหมายคือทำให้ฝ่ายตรงข้ามขาดพลังในการรบ แม้ทหารในแนวหน้าจะยังยืนอยู่ได้ แต่ระบบสนับสนุนเบื้องหลัง ถูกกัดกร่อนอย่างต่อเนื่อง ในมุมมองของ NATO สิ่งที่น่ากังวลที่สุดคือ ยูเครนกำลังกลายเป็นสนามทดสอบ สนามที่รัสเซียทดลองรูปแบบการโจมตีที่อาจถูกนำไปใช้ในสมรภูมิที่ใหญ่กว่านี้ หากเกิดการเผชิญหน้าโดยตรงกับ NATO ยุทธศาสตร์ยิงอิ่มตัวแบบเดียวกัน อาจถูกใช้กับสนามบิน ฐานทัพเมืองสำคัญ และโครงสร้างพื้นฐานในยุโรปตะวันออก นี่คือเหตุผลที่สงครามยุคใหม่ อาจไม่เริ่มจากรถถังข้ามพรมแดน แต่เริ่มจากสัญญาณเตือนภัยทางอากาศ และเรดาร์ที่สว่างขึ้นพร้อมกันหลายจุด และเมื่อขีปนาวุธใช้เวลาเดินทางเพียงไม่กี่นาที การตัดสินใจผิดพลาดเพียงครั้งเดียว อาจมีผลลัพธ์ที่แก้ไขไม่ได้ นี่คือเกมรบที่ NATO กลัวที่สุด และกำลังจับตาอย่างใกล้ชิดที่สุดในสนามรบยูเครนครับ ประเด็นที่ต้องมองให้ลึกคือ เมื่อแรงกดดันจากแนวรบยูเครนเพิ่มสูงขึ้น และสัญญาณการเตรียมรบของรัสเซียชัดเจนขึ้นทุกวัน NATO ไม่มีทางเลือกมากนัก นอกจากต้อง ปรับจากท่าทีเชิงสัญลักษณ์ไปสู่การเตรียมรบจริง สิ่งที่เราเห็นในยุโรปช่วงหลังจึงไม่ใช่การโชว์กำลังเพื่อการเมือง แต่คือการซ้อมรับสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นได้จริง บนฟากฟ้า เครื่องบินรบของประเทศสมาชิก NATO โดยเฉพาะในยุโรปตะวันออก ถูกส่งขึ้นบินลาดตระเวนอย่างต่อเนื่อง เครื่องบินอย่าง เอฟ สามสิบห้า Eurofighter และ เอฟ สิบหก ปฏิบัติภารกิจแทบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อควบคุมน่านฟ้า และเตรียมพร้อมตอบโต้ภัยคุกคามจากขีปนาวุธ นี่คือการยกระดับความพร้อม ไม่ใช่การแสดงภาพลักษณ์ในมิติภาคพื้นดิน NATO ได้เร่งเคลื่อนย้ายรถถังหลัก ปืนใหญ่ ระบบยิงจรวดระยะไกล และกำลังรบเข้าสู่พื้นที่ใกล้แนวปะทะในยุโรปตะวันออกมากขึ้น จุดมุ่งหมายชัดเจนคือทำให้รัสเซียรับรู้ว่าการรุกเพิ่มเติมจะต้องแลกด้วยต้นทุนที่สูงมาก การจัดวางกำลังในลักษณะนี้สะท้อนว่าพันธมิตรตะวันตกกำลังคิดถึงสถานการณ์เลวร้ายที่สุดอย่างจริงจัง อย่างไรก็ตาม หัวใจของการเตรียมรบของ NATO ในเวลานี้คือ ระบบป้องกันอากาศ ประสบการณ์จากยูเครนทำให้ยุโรปตระหนักว่า หากเกิดการปะทะจริง ขีปนาวุธและโดรนจะเป็นการโจมตีระลอกแรก เรดาร์ ระบบสกัด และการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างประเทศ สมาชิกจึงถูกยกระดับเข้าสู่โหมด เตรียมพร้อมขั้นสูง แต่ความจริงที่เจ็บปวดคือ ยุโรปยังไม่พร้อมเต็มที่ คลังแสงและกระสุนจำนวนมาก ถูกใช้ไปกับสงครามยูเครน สายการผลิตอุตสาหกรรมกลาโหม ยังไม่ฟื้นตัวเต็มรูปแบบ และกองกำลังหลายประเทศไม่ได้ถูกออกแบบมาสำหรับสงครามยืดเยื้อในระดับอุตสาหกรรม นี่คือเหตุผลที่ NATO กำลังแข่งกับเวลา การเสริมกำลังในวันนี้คือความพยายามซื้อเวลา เพื่อป้องกันไม่ให้ความผิดพลาด หรือการคำนวณพลาดเพียงครั้งเดียว ลุกลามกลายเป็นความขัดแย้งเต็มรูปแบบในยุโรปครับ ในขณะที่สายตาของโลกจับจ้องไปที่รถถัง ปืนใหญ่ และขีปนาวุธ มีสงครามอีกรูปแบบหนึ่งที่กำลังดำเนินอยู่เงียบๆ แต่สร้างความเสียหายไม่แพ้กัน ผู้เชี่ยวชาญเรียกมันว่า Hybrid Warfare หรือสงครามลูกผสม และยุโรปกำลังกลายเป็นสนามรบหลักของสงครามที่มองไม่เห็นนี้ สงครามลักษณะนี้ไม่จำเป็นต้องยิงปืนแม้แต่นัดเดียว แต่สามารถทำให้ระบบสำคัญของรัฐหยุดชะงักได้ รายงานด้านความมั่นคงของสหภาพยุโรประบุว่า ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา เกิดเหตุผิดปกติพร้อมกันหลายด้าน ตั้งแต่การโจมตีทางไซเบอร์ต่อหน่วยงานรัฐ การรบกวนเครือข่ายสื่อสาร ไปจนถึงเหตุขัดข้องของโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานที่ไม่สามารถอธิบายได้ชัดเจน พลังงานคือหนึ่งในจุดอ่อนที่อันตรายที่สุดของยุโรป ท่อส่งก๊าซ โรงไฟฟ้า และระบบสายส่งไฟฟ้า เป็นโครงสร้างขนาดใหญ่ที่ซ่อมยากและเปราะบาง ผู้เชี่ยวชาญเตือนว่า การตัดพลังงานเพียงบางส่วน อาจสร้างผลกระทบเป็นลูกโซ่ ตั้งแต่เศรษฐกิจ การทหาร ไปจนถึงความเชื่อมั่นของประชาชน นี่คือการโจมตีที่ไม่ต้องเห็นศัตรู แต่สร้างความเสียหายได้อย่างลึกซึ้ง นอกจากไซเบอร์ และพลังงาน สงครามข้อมูลข่าวสารกำลังทวีความรุนแรงขึ้น ข่าวปลอม การบิดเบือนข้อมูล และการปลุกกระแสความแตกแยกในสังคม ถูกใช้เป็นอาวุธ เป้าหมาย ไม่ใช่การยึดพื้นที่ แต่คือการทำให้ประชาชนไม่มั่นใจ ทำให้รัฐบาลลังเล และทำให้การตัดสินใจล่าช้าลง สิ่งที่ทำให้ Hybrid Warfare อันตรายเป็นพิเศษคือ ความยากในการตอบโต้ เพราะมักไม่สามารถระบุได้ชัดเจนว่า ใครเป็นผู้เริ่ม การโจมตีเกิดขึ้นในพื้นที่สีเทา ระหว่างสงครามกับสันติภาพ และเมื่อความรับผิดชอบไม่ชัดเจน การตอบโต้ก็ยิ่งซับซ้อน สิ่งที่สงครามเงานี้สะท้อนชัดเจนคือ สงครามยุคใหม่อาจไม่เริ่มจากเสียงปืน แต่เริ่มจากไฟดับ อินเทอร์เน็ตล่ม และความเชื่อมั่นของสังคมที่ค่อยๆพังลง และเมื่อสังคมอ่อนแรง ความพร้อมทางทหารก็อ่อนแรงตามไปด้วย นี่คือสนามรบที่ใกล้ตัวกว่าที่หลายคนคิด และกำลังบ่อนทำลายยุโรปอย่างเงียบงันครับ เมื่อเรานำทุกภาพที่เกิดขึ้นมาวางต่อกัน ตั้งแต่โรงงานอาวุธของรัสเซีย แนวรบยูเครน การโจมตีด้วยขีปนาวุธและโดรน การเตรียมรบของ NATO ไปจนถึงสงครามเงาในยุโรป สิ่งหนึ่งที่เริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ คือโลกกำลังก้าวเข้าสู่ยุคของวิกฤตถาวร ไม่ใช่วิกฤตที่เกิดแล้วจบ แต่เป็นสภาวะตึงเครียดที่ดำรงอยู่ตลอดเวลา สงครามรัสเซียยูเครนได้ทำลายความเชื่อเดิมที่หลายประเทศเคยมี ว่าสงครามยุคใหม่จะสั้นจำกัดวงและควบคุมได้ ความจริงตรงกันข้าม สงครามวันนี้กำลังย้อนกลับไปสู่รากฐานเดิม นั่นคือสงครามอุตสาหกรรม ที่วัดกันด้วยปริมาณการผลิต คลังแสง และความสามารถในการรักษาการรบให้ดำเนินต่อไปได้นานแค่ไหน ในโลกแบบนี้ เทคโนโลยีขั้นสูงเพียงอย่างเดียว ไม่เพียงพอ หากไม่มีสายการผลิตที่ต่อเนื่อง ไม่มีคลังสำรอง และไม่มีระบบรัฐที่ทนต่อแรงกดดันระยะยาว ต่อให้มีอาวุธล้ำสมัยเพียงใด ก็อาจถูกบั่นทอนจนหมดพลังได้ในที่สุด นี่คือเหตุผลที่รัสเซียลงทุนอย่างหนักกับ War Economy และเป็นเหตุผลเดียวกันที่ NATO กำลังพยายามเร่งปรับตัว สิ่งที่น่ากังวลคือ ไม่มีฝ่ายใดต้องการเปิดฉากสงครามโดยตรง ทุกฝ่ายรู้ดีถึงต้นทุนและความเสี่ยง แต่ในขณะเดียวกันทุกฝ่ายก็เตรียมพร้อมเผื่อวันที่ต้องยิงจริง นี่ทำให้โลกเข้าสู่สมดุลที่เปราะบางอย่างยิ่ง สมดุลที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเจตนา แต่ขึ้นอยู่กับความผิดพลาดในยุคที่ขีปนาวุธใช้เวลาเดินทางเพียงไม่กี่นาที และระบบเตือนภัยต้องตัดสินใจแทบจะทันที คำถามสำคัญจึงไม่ใช่ว่าใครอยากรบแต่คือใครจะพลาดก่อน ใครจะประเมินผิด ใครจะสื่อสารล้มเหลว หรือใครจะตอบโต้ช้ากว่าจังหวะ โลกในวันนี้จึงไม่ใช่โลกที่กำลังมุ่งหน้าสู่สงครามโลกครั้งใหม่โดยตรง แต่เป็นโลกที่กำลังใช้ชีวิตอยู่บนเส้นบางๆ ระหว่างการยับยั้งกับหายนะ และเส้นนั้นเปราะบางที่สุด นับตั้งแต่สิ้นสุดสงครามเย็นครับ คุณผู้ชมครับ หลังจากเราเห็นภาพครบทุกมิติ ตั้งแต่โรงงานอาวุธของรัสเซีย แนวรบยูเครน เกมขีปนาวุธ สงครามเงา และการเตรียมรบของ NATO คำถามต่อไปไม่ใช่แค่ว่าใครแข็งแกร่งกว่า แต่คือโลกกำลังมุ่งหน้าไปทางไหนต่อ และนี่คือมุมมองส่วนตัวที่ผมอยากชวนคุณผู้ชมคิดไปด้วยกัน ฉากทัศน์แรก คือสงครามยืดเยื้อที่ลากยาวออกไปอีกหลายปี ในสถานการณ์นี้ ยูเครนอาจถูกบีบให้เข้าสู่โต๊ะเจรจา ภายใต้แรงกดดันจากสนามรบและทรัพยากรที่ลดลง ไม่ใช่เพราะความพ่ายแพ้อย่างเด็ดขาด แต่เพราะต้นทุนของการสู้ต่อสูงเกินกว่าที่รัฐจะรับไหว นี่คือชัยชนะเชิงยุทธศาสตร์แบบที่รัสเซียต้องการ ไม่จำเป็นต้องชนะอย่างสวยงาม แต่ทำให้อีกฝ่ายหมดแรงก่อน ฉากทัศน์ที่สองคือ NATO และยุโรปเร่งฟื้นฟูอุตสาหกรรมกลาโหมได้สำเร็จ หากสายการผลิตกลับมาเต็มกำลัง คลังแสงเพิ่มขึ้น และการสนับสนุนยูเครนมีความต่อเนื่อง เกมอาจเปลี่ยน ฝ่ายตะวันตกจะไม่ใช่ฝ่ายที่ตั้งรับด้วยเวลาจำกัดอีกต่อไป แต่จะสามารถสร้างแรงยับยั้งที่น่าเชื่อถือมากขึ้น อย่างไรก็ตาม ฉากทัศน์นี้ต้องใช้เวลา และเวลานี้เองคือสิ่งที่ยังไม่แน่นอนที่สุด ฉากทัศน์ที่สามและอันตรายที่สุด คือความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยนำไปสู่วิกฤตใหญ่ ในโลกที่ขีปนาวุธใช้เวลาเดินทางเพียงไม่กี่นาที การแจ้งเตือนผิดพลาด การสื่อสารที่ขาดหาย หรือการตีความเจตนาผิด อาจถูกมองว่าเป็นการโจมตีจริง และบังคับให้ผู้นำประเทศต้องตัดสินใจภายใต้แรงกดดันสูงสุด นี่ไม่ใช่ฉากทัศน์ที่ใครต้องการ แต่เป็นฉากทัศน์ที่โลกเสี่ยงจะเผชิญมากขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่น่ากังวลคือกลไกป้องกันความเข้าใจผิดที่เคยมีในช่วงสงครามเย็น หลายระบบไม่แข็งแรงเหมือนเดิม ช่องทางสื่อสารระหว่างฝ่ายตรงข้ามบางส่วนอ่อนแอ หรือแทบไม่มีอยู่จริง ในโลกยุคความเร็วสูง เวลาและการสื่อสารกลายเป็นปัจจัยอันตรายพอๆกับอาวุธ ในมุมมองของผม โลกอาจไม่กำลังมุ่งสู่สงครามโลกครั้งใหม่ในทันที แต่กำลังก้าวเข้าสู่ยุคที่ความตึงเครียดกลายเป็นสภาพถาวร ทุกฝ่ายเตรียมพร้อม ทุกฝ่ายระแวง และทุกฝ่ายพร้อมตอบโต้ทันที หากคิดว่าถูกคุกคาม นี่คือสมดุลที่เปราะบางที่สุด เพราะมันขึ้นอยู่กับการไม่พลาดของทุกฝ่ายในทุกวัน และสุดท้าย ผมอยากทิ้งคำถามไว้ให้คุณผู้ชมคิดต่อไปว่า ในโลกที่อาวุธเร็วกว่าเหตุผล ในโลกที่การตัดสินใจมีเวลาเพียงไม่กี่นาที ใครจะพลาดก่อน และโลกของเรากำลังเดินอยู่บนเส้นบางแค่ไหนกันแน่ครับ